สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้ก็หนูดีก็สิมาเม้ามอยอีกแล้วค่ะ พอออกกำลังกายไปหลายเทปแล้วมื้อนี้หนูดีก็สิมาเม้ามอยกับ หนูดีก็เลยสิมาเม้ามอยเกี่ยวกับกีวีค่ะ ว่า รับประทาน เวลาใดเนาะค่ะเนาะถึงสิได้ประโยชน์สูงสุดที่สุดเพิ่นว่า อ่ะมื้อนี้หนูดีก็สิมาเม้ามอยเรื่องนี้ล่ะค่ะอดเว้าบ่ได้ค่ะ ว่าสิ มาค่ะมา ตามหนูดีมาค่ะเฮาสิเข้าเนื้อเรื่องเลยค่ะ กีวีเนาะค่ะเนาะกีวีก็มีรูป คล้ายๆรูปหน่วยไข่ค่ะ แล้วก็มีขน สีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ เนื้อข้างในอ่ะก็สิออกสีเขียวๆหรือสีทองค่ะเพิ่นว่า แล้วก็ รสชาติของกีวีเนาะค่ะกินแล้วเนี่ย มันสิออกมีรสชาติส้มๆเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ถ้ามัน รู้สึกว่ามันสุกแน่แล้วมันสิออกหวานๆแน่ค่ะอันนี้รูปร่างอันนี้ก็คือกีวีค่ะ แล้วเฮามาเบิ่งว่ากีวีอ่ะกินเวลาใดถึงสิได้ประโยชน์สูงสุดเนาะค่ะ คนญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นให้มีคำแนะนำค่ะว่า เฮาควรสิกินเวลา หลังอาหารเพิ่นว่าตัวเคยกินอยู่บ่ เคยอ่านบ่ในหนังสือ หรืออินเทอร์เน็ตเพิ่นให้ ความรู้นะ เกี่ยวกับ กีวี เกี่ยวกับกีวีเนี่ย เพิ่นให้ เพิ่นเว้าถึงประโยชน์ของมันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนูดีก็ได้เว้าไปแล้วเนาะค่ะเทปที่แรกเทปหลังก่อนๆเนาะ ว่าประโยชน์ของกีวีมันมีหยังแน่ แต่มื้อนี้หนูดีก็เลยเอามาเว้าเกี่ยวกับการ กินเวลาใดได้ประโยชน์สูงสุด การกินกีวีค่ะ อันนี้ ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ล่ะ อดบ่ได้นะ อดบ่ได้ก็เลยอยากเว้านะอยากเว้า มีคนญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า ให้คำแนะนำว่า เฮาควรสิกินเวลาหลังอาหารค่ะ มันถึงสิได้ประโยชน์สูงสุดค่ะเพิ่นว่า ข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ช่วยป้องกัน อาการท้องผูกเนาะค่ะเพิ่นว่าช่วยป้องกันอาการท้องผูกถ้าเฮากิน กีวี หลังอาหารยามมื้อแลงนะคะ มันสิช่วยอาการท้องผูกค่ะกีวีนี่สิถูกย่อยค่ะ ลำไส้ของเฮานี่เคลื่อนไหว ในขณะที่เฮานอนหลับค่ะเพิ่นว่า แล้วก็ยังนอกจากนี้ ยังช่วยให้ร่างกายของเฮาเนี่ยดูดสารอาหาร จากกีวี ได้เป็นอย่างดีค่ะเพิ่นว่า มันช่วยให้ ก็ยังช่วยให้ ร่างกาย ของเฮาเนี่ยดูดซึมค่ะ ช่วยให้ร่างกายของเฮานี่ดูดซึมกีวีได้ดี ในตอนขณะที่เฮานอนหลับค่ะเพิ่นว่า อันนี้ข้อดีข้อที่1เนาะค่ะเนาะที่2ค่ะข้อที่2นี่เพิ่นบอกว่า กีวีนี่ยังช่วย ลดน้ำหนักเนาะค่ะเนาะ ที่เฮา กีวียังช่วยให้เฮาลดน้ำหนักได้อีกพร้อมค่ะ การกีวียามมื้อแลงนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า กีวีนี่ช่วยให้ระบบประสาท อัตโนมัติทำงานค่ะเพิ่นว่าในตอนกลางคืนเพิ่นว่า แล้วกีวี เฮากินตอนแลงเนาะค่ะกินกีวียามมื้อแลงเนี่ย หลังอาหารเนี่ยค่ะ มันก็ยังช่วยให้เฮา เผาผลาญพลังงานได้อีกพร้อมค่ะเพิ่นว่า ก็เลยกลายเป็นว่ากินกีวียามมื้อหลังอาหารยามมื้อแลงช่วยลดน้ำหนักได้พร้อมค่ะ ข้อที่3นี่ สร้างผิวพรรณค่ะสร้างผิวเฮาเนี่ย สร้างผิวพรรณเฮานี่ให้สวยงามเพิ่นว่า ที่ว่าเฮากิน กีวีหลังอาหารยามมื้อแลงค่ะ เพราะว่ามันไปกระตุ้นฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนของเฮาค่ะตอนยามมื้อแลงเนาะค่ะหลังเที่ยงก่อนเที่ยงคืนค่ะ ที่ว่าโกรทฮอร์โมนเฮาหลั่งออกมาเนาะมันเวลาเฮานอนหลับมันมีโกรทฮอร์โมนชนิดนึงค่ะตัวฮู้บ่ มันมีโกรทฮอร์โมนชนิดนึงนะ ที่ว่า หลั่งออกมาแล้วผิวพรรณมันเฮ็ดให้คนเฮานี่ บ่แก่ก่อนวัย แล้ว กีวีนี่ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีเนาะค่ะ แล้วก็ พอร่างกายเฮาถูกพักผ่อนบ่คะโกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาค่ะ แล้วก็มันไปช่วยเสริมสร้างทำงานร่วมกับวิตามินซีค่ะเป็นคอลลาเจน ให้เฮา บ่แก่ก่อนวัยค่ะให้เฮามีผิวพรรณที่สวยงามค่ะเพิ่นว่า ถ้าเฮารับประทาน ยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ <coughs> หลังอาหารเย็นยามมื้อแลงค่ะมื้อละหน่วย แล้วมันก็สิช่วยให้เฮา <coughs> มีผิวพรรณที่สวยงามค่ะ เป็นไดฟังแล้ว ตัวว่า ก็ รีบไปหาซื้อมากินเด้อค่ะ เพิ่นว่ารีบไปหาซื้อมากินเพราะว่าประโยชน์ของมันนี่ดีค่ะ นี่ก็คือข้อดีที่หนูดีอดเว้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ หนูดีก็เลยเอามาเว้าม้อยซะ เม้าม้อย สู่ฟังค่ะมื้อนี้ สรุปว่าเนาะค่ะเนาะซอยหยังคะ ช่วยระบบ ช่วยบ่ให้เฮาท้องผูกค่ะ และเฮ็ดให้การย่อยของอาหารของเฮานี่ย่อยได้ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็การดูดซึมของสารอาหารได้ดีพร้อมค่ะ แล้วก็สอง ช่วยให้เฮาลดน้ำหนักค่ะ ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักได้ดีค่ะ ลดน้ำหนัก ถ้าผู้ใดแบบว่าอยากลดน้ำหนักเนาะค่ะเนาะ ให้แบบไปธรรมชาตินะค่ะ ออกกำลังกายที่หนูพาออกกำลังกายไปนำ แล้วก็กินผลไม้ หากินผลไม้ที่ว่ามันช่วยเฮาลดน้ำหนักได้โดยแบบว่าธรรมชาตินะคะ คือบ่ต้องไปเร่งรัดมันค่ะ สามนี่ก็สร้างผิวพรรณให้เฮาสวยงามค่ะ ฮู้จั่งซี้แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อมากินเด้อค่ะเด้อ เพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีที่ว่ากินกีวีเวลาใดเนาะค่ะเนาะ ถึงสิได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ ฮู้แล้วก็อย่าลืมไปหาซื้อมากินเด้อ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่กินแล้วได้ประโยชน์มากมายนะค่ะ แต่ประโยชน์ของมันหนูดีเคยเว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ในเทปว่ากีวี นี่ก็หนูดีก็เลยเอามาเสริมอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอดเว้าบ่ได้ อยากเว้าให้พี่ให้น้องเฮาฮู้นำกันนะค่ะ ว่ามันดีจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักกินก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็มีเด้อค่ะเด้อ ก็คือกินหลายก็อาจสิท้องเสียค่ะ ข้อควรระวังเนาะค่ะเนาะ สุดท้าย หนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะ มีสิ่งดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ หนู